คะ
คือนี่ไม่ได้มาเคลียร์ครับคือแบบว่ามาทักทายทุกคนเพราะว่า มันพอมันมีประเด็นที่ตัวย่อเนี่ย ผมก็เคยโดนเมื่อหลายปีก่อนสิบสองปีที่แล้ว บางทีเราไม่ได้ผิดนะแต่เราก็ต้องออกมารับ เพื่อให้ทุกอย่างมันเงียบแต่อันเนี้ยมันเป็นผมเข้าใจสื่อที่ที่เอาลงเพราะว่ามันเป็นข่าวลือแล้วก็ถ้าไม่ถ้าไม่เอามาลงแบบนี้มันก็ไม่ได้เคลียร์แล้วมันก็ลือกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็เข้าไปว่าเขาไม่ได้ เพราะการรับรู้จากจากแต่ละสารเนี่ยมันก็ต่างกัน จบแล้วครับ
อ๋อขออนุญาตถามค่ะ คือพอจะทราบใช่ไหมว่าเรื่องราวมันโยงมาถึงเรายังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ่าฮะ มันไม่ใช่ตัวย่อแล้วฮะ
บอกว่าเราอกหักจากเอ่อจากอักษรย่อ
มันมันไม่ใช่ตัวย่อมันเป็น มันไดเรกเลยแหละ คือมดดำก็เลยไม่ไม่ย่อละ
ค่ะ
เพราะเกี่ยวกับเพื่อนเขาเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรา
ค่ะ
ซึ่ง ที่มาที่ไปเนี่ย มันเกิดจากอันนี้ผมขออนุญาตเล่าแล้วขออนุญาต ว่าที่เพื่อนเลยนะตอนยังไม่เป็นเพื่อนกันเลย เพราะว่าโดนโดนสกัดดาวรุ่งซะก่อนก็ เขามีความศรัทธาใน สองสองท่านนี้นะคุณอ้ำกับคุณเจนนี่มีความศรัทธาในพญานาค แล้วก็ บรรพกษัตริย์อะไรเงี้ยมานานแล้วแล้วก็อย่างเจนนี่ผมก็ทราบจาก จากลูกน้องเขานะฮะว่า เป็นคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ นะไม่กินเนื้อสัตว์ กินแต่เต้าหู้นะลูกบอกว่ากินแต่เต้าหู้ ไม่กินไข่ไม่กินนมเขาก็เลยผอมและทุกอย่างนี้เขาทำเพื่อถวายปู่พญานาคเขาเคยลดความเขารอดเพราะว่าเขานึกถึงปู่ อันนี้เป็นแฟกต์ที่ทำไมเขาถึงศรัทธามาก ทีนี้ทำไมถึงรู้จักเนี่ยสิบสองปีก่อนเคยเล่นละครด้วยกันก็แค่นั้นแล้วผ่านไป ผ่านไปสิบสองปี เขาศรัทธาพญานาคแล้วเขาผ่านชีวิตมา อย่างหนักพอสมควร สิ่งที่เราเห็นเขาแสดงออกอย่างวันนี้ ผมเปิดมาแบบเห็นดูฟิตเฟียส จริงๆเขาข้างในเขาอ่อนไหวมากเป็นคนที่แคร์ทุกอย่างเขาอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ เขาแคร์เขาแคร์ทุกคนที่ที่คอมเมนต์เขาเขาก็เลยไม่อยากให้มีตัวเองในสื่อ แต่ตรงเนี้ยผมก็เลยบอกว่า ในฐานะที่เป็นเพื่อนนะเป็นรุ่นพี่ เราไม่เราไม่ไม่มีไม่ได้ อย่างเราอยากจะล้างโซเชียลให้สะอาดเพื่อให้ลูกมาดูตอนโตเนี่ย โลกมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้น อะไรที่มันเป็นความจริงเราก็ ให้ลูกรู้ตอนนี้ดีกว่าอย่างผมเนี่ย ผมพิสูจน์ตัวเองมาแล้วไงว่า ลูกรู้ตอนเนี้ย เขาจะเรียนรู้ที่อยู่กับความจริง แต่ไปรู้ตอนโตอ้าวทำไมทุกอย่างมันหลอกใช่ไหมโลกมันสวยงาม เหมือนพระเจ้าที่แบบ เหมือนโดนหลอกว่าไม่มีความแก่อะไรเงี้ย ก็เด็กต้องปรับตัวเพราะวันหนึ่งเราต้องไม่อยู่ไงใช่ไหมฮะ ทัศนคติต่างๆที่เราแนะนำเขาอะ มันมันส่งผลให้เขามีความกล้า ซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลนะ แค่บอกว่าให้ ให้ซื่อสัตย์ให้ให้ความยุติธรรมกับความดีของตัวเองบ้าง เวลาทำอะไรดีๆเนี่ย ลงบ้าง นะฮะซึ่ง เขาก็เริ่มทำ โดยอาจจะไม่ใช่พวกเรานะฮะ ที่รู้จักกันก็เพราะว่า เขาไป เขานั่งสมาธินะฮะตื่นที่สี่นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันออกกำลังกายอันนี้คือแบบวินัยทหารมากๆเลยผมทำไม่ได้ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็เห็นข่าวหลวงปู่ศิลาเขาศรัทธาแล้วเขามี มีแฟกต์อะไรบางอย่างที่อยากจะรู้ก็เลยไปหาหลวงปู่ศิลา โดยที่ ไม่ไม่เป็นทางการนะฮะ ก็นั่งนั่งอยู่ไกลๆส่งจิตเขาเรียกว่าหลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านสำเร็จอภิญญาห้าเห็นอดีตเห็นอนาคต สื่อจิตถึงกันได้หลวงปู่ศิลาเขียนใส่กระดาษบอกว่านางคนนั้นจะถามอะไรเรา คือระดับนั้นเลย เขาปฏิบัติสมาธิเข้มข้นมากซึ่งผมไม่เข้าใจ ก็เข้าไปพบเป็นการส่วนตัว แล้วก็ท่านก็บอกว่า ให้สร้างเหรียญพญานาคห้าพระองค์ เพื่อเพื่ออะไรบางอย่างท่านก็ไม่บอก ท่านก็ให้ของมาห้าอย่าง มีพุทธรูปที่เป็นพญานาคของแล้วมีตะกรุดอะไร ห้าอย่างเนี่ยเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนกับสื่อที่จะบอกว่า ห้าสิ่งนี้คืออะไร พญานาคห้าพระองค์คืออะไร เขาก็ จะปรึกษาใครดีเรื่องแบบนี้แล้วเขาเป็นด้วยด้วยความที่เป็นเอ่อ เหมือนกับ brand ambassador เขาเขาไม่สามารถมีภาพลักษณ์ของของสายมูได้เลย
อ่า
เพราะว่ามันขัดเขาลงอะไรแบบนี้ไม่ได้ ก็ direct มาถามผมอันนี้อันนี้จริงล้านเปอร์เซ็นต์ ใน ไอ จี บอกว่า เออนี่นี่เจนี่นะคะเราก็แบบ เจนี่จะถามอะไรเราเงี้ย
อ่า
มีเรื่องจะปรึกษานิดนึงเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องศรัทธาเรื่องพญานาคอะไรเงี้ย ก็ ผมก็ดูอยู่วันหนึ่งว่า เรื่องอะไรวะเราจะช่วยเขาได้ไหมอะไรเงี้ย ก็สรุปว่าคุยกัน โทรคุยกันก็ เขาเห็นเขาไปเห็นคลิปที่หลวงปู่ศิลาบอกว่า ชาติหนึ่งอ่ะผมเป็นลูกของพระแม่โสมา เป็นพญานาคของ นะฮะแล้วก็หลวงปู่ก็บอกบางอย่างกับเขาซึ่งอาจจะต้องวันหนึ่งเขาต้องเล่าเองนะผมขออนุญาตไม่เล่าว่าอดีตชาติเขาเป็นอะไร มีความเกี่ยวข้องอย่างหมอลักษณ์หมอลักษณ์เนี่ย หลวงปู่ศิลาก็บอกว่าท่านก็เป็นพญานาคของเหมือนกันแล้วต้องไปที่ลาวเพื่อทำอะไรบางอย่างให้ช่วยให้ลาวเจริญ
อืม
ซึ่งตอนนี้หมอลักษณ์ทำแล้ว เจนี่ก็ทำแล้วเป็นการส่วนตัว ซึ่งมันผมว่ามันเป็นกุศโลบายให้ให้คนให้คนมีชื่อเสียงของไทยอ่ะไปช่วยให้ตรงนั้นมันเจริญมากกว่า ถ้าตัดเรื่องสายมูไปนะก็ก็รู้จักกันแล้วก็ทุกวัน ที่คุยกันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการสร้างสร้างเหรียญพญานาคห้าพระองค์ก็นะฮะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือคืออัตลักษณ์ที่หลวงปู่ศิลาให้มาเป็นองค์ใหญ่ๆแล้วด้านหลังก็เป็น พญานาคพระองค์เอ่อเขาสร้างเก้าร้อย สิบเอ็ดใช่ไหมตามวันเกิดเขา ผมก็ขโมยมาองค์หนึ่ง มีมี number ด้วยเพราะว่ามันเป็นที่ระลึกอะ วันหนึ่งที่เราที่เราอยู่ร่วมเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ซึ่งเขาบอกว่าห้ามเผยแพร่ อย่าเพิ่งเผยแพร่นะและที่ติดต่อผมมาเนี่ยก็เพื่อให้ทีมรายการตามรอยนาคราชนะทาง YouTube เนี่ย ไปเก็บภาพ แต่ห้ามออก แล้วก็ไปแบบเงียบที่สุด
ค่ะ
ก็ไปบวงสรวงกันที่ธรรมะธรรมสถาน เอ่อธรรมสถานหลวงปู่ศิลาหลวงปู่ศิลาทำให้นะฮะ ก็โดยที่มีทีม influ อะรู้จัก Social Warrior ไหม ทีมของเขาอะที่แบบว่ามีมีตัวเด็ดๆอะที่คนติดตามเยอะๆไปทั้งทีมเลยฮะ ไอ้น้องหัวแดงชื่ออะไรไม่รู้ ทุกคนก็จะเห็นเขาลำ ด้วยด้วยความศรัทธาซึ่งตรงนี้มัน บางคนไม่เคยเห็นก็จะงงว่าคืออะไร คือการประทับหรือว่า หรือว่าคือคือกำลังของจิตข้างใน ตอบรับต่อต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มา ซึ่งเขาจะเป็นแบบนี้เสมอแล้วแล้วเขากลัวในการสื่อสารแบบนี้เพราะว่าการที่เป็น brand ambassador ทำงานกับแบรนด์แฟชั่นต่างประเทศเนี่ย มันมันดูย้อนแย้ง
มันจะมาโมมันย้อนแย้ง
ใช่เขาเลยไม่ลงแต่แต่เดือนนี้ เราเห็นเขาเต็มๆเลย
เขาลง
เพราะว่าเขาตัดสินใจแล้วว่านี่คือความศรัทธา นะฮะแล้วก็ พอสร้างเหรียญเสร็จมันก็หมดหน้าที่ผมไง ใช่ไหมฮะ แต่ผมมีความลับอย่างหนึ่งที่ที่ต้องบอกคือ การที่เขาเห็นรายการตามรอยนาคราชถ่ายมาสองสามร้อยตอนเนี่ย ตลอดสามปีเขาก็อยากจะทำ พอเขามา มา Social Warrior นะของมะตูมเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าในในเมื่อเขาศรัทธาปู่และชีวิตเขาเนี่ยทุกอย่างปู่เป็นคนให้ เขากตัญญูมากนะเขาทำให้เงินทุกอย่างให้ให้แม่หมดเลยทำงานมาตลอด ชีวิตเพิ่งเริ่มปีนี้เพื่อทำให้กับตัวเองโดยที่มีปู่เป็นกำลัง เด็กคนนี้กตัญญูแต่ว่าไม่เคยได้รับกอดจากแม่เลย อันนี้อันนี้ พนักงานเขาเล่าให้ฟังสิ่งที่เขาปรารถนาอย่างเดียวเลยคือกอดจากแม่ แต่แค่ถามว่าเหนื่อยไหมแค่นี้ ซึ่ง ผมต้องพูดเพราะว่า อดีตภรรยาผมอะคุณแตงกวา ที่ตอนนี้เป็น แอล จี บี ที อะไรไปแล้วก็เองยังอยู่ด้วยกันนะฮะ เขาก็มีปัญหาเดียวกันคือแม่ไม่แสดงความรัก แค่แม่เข้ามากอดแล้ว บอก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 รักเขาแค่เนี้ย อาการซึมเศร้าก็เหมือนเหมือนจะหายอ่ะเหมือนดีขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยผมว่า เวลาคนเราเก่งมากๆอ่ะ มันจะไม่เรียกร้องไง แต่มันจะเป็นสิ่งเดียวที่เงินซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้น แม่ลูกอ่ะต้องต้องคุยกัน แม่ต้องรู้นะอันนี้ผมไม่รู้ไม่ได้รู้จักแม่นะฮะแต่แม่ทุกคนต้องรู้ว่าการแสดงความรักมันมันสำคัญ ใช่
อันนี้พี่รู้สึกยังไงที่คนมองว่าเราอกจาก
ผมอกหักตลอดเลยอะ
อกหักจากพี่เจนนี่
แต่ผมไม่ได้อกหักจากเจนนี่เพราะผมไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์เพราะว่า ผมคิดว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ ที่ดีต่อกันได้ในอนาคตอัน ยาวออกไปจะหนึ่งปีหรือสองปีเพราะว่า ด้วยด้วยวิจารณญาณผมเนี่ย การที่เขาออกมาบอกว่า สถานะครอบครัวเป็นยังไงแล้วก็ที่ทำมาเพื่อลูกเป็นยังไง เขาไม่เคยที่จะออกมาออกมาพูดเลยนะครับ แต่ว่าพอมันมีมันมีจุดที่เขาต้องมายืนมายืนข้างหน้าเป็นผู้บริหารเนี่ย มันก็เลยต้อง อะไรที่มันแบกไว้อะค้างคามันต้องหมดไปเพื่อเพื่อจะนำคนอื่น เขาก็คงตัดสินใจเองว่า ฉันลองปลดล็อกตรงนี้ดูไหมจะได้มีความสุขจะได้มี มีความสว่างจริงๆแล้วก็ตอนนี้ รู้สึกเขามีความสุขนะฮะเขาใช้ชีวิตมีแล้วเขามีพวกกลุ่มน้องๆ Social Warrior เนี่ยก็ สิ่งที่เราจะทำด้วยกันตอนนั้นนะฮะ หลังจากที่ทำเหรียญเสร็จแล้วนะก็ อยากทำรายการเกี่ยวกับความศรัทธา ที่เหมือนกับเอารายการตามรอยนาคราชเนี่ยแบบเนี้ยเอาไปไว้ในช่องฟรีทีวีแล้วก็ หาข้อเท็จจริงว่าเอ่อเรื่องความมูแบบนี้มันถูกต้องไหมแบบไหนปลอดภัย สมมติว่าพญานาคในยุโรปมีไหมอะไรแบบนี้เป็นเรื่องของการท่องเที่ยววัฒนธรรมไปด้วย แล้วก็มีการคุยว่าผมอาจจะเป็นเบื้องหลัง แต่เจนนี่บอกว่าเจนนี่เป็นเบื้องหน้าแน่นอนเขาเขาถนัดถ่ายภาพเขาถ่ายภาพเก่งมากเขาจะเป็นเบื้องหลัง แล้วก็ให้ผมเป็นอะไรแต่เขาอาจจะเอาอ้ำอธิชาติมาร่วมด้วยเพราะว่าบอกว่าพี่อ้ำเนี่ย ตัวพ่อเลยในการนั่งสมาธิ ในการทำบุญซึ่งผมก็ โอเคผมผมเคยร่วมงานกับอ้ำสองเรื่องสามเรื่องนะฮะ เมื่อสิบสองปีก่อน รถเขารกมากเลยนะ เขาเป็นผู้ชายที่ ที่ดูเป็น introvert แต่ว่ามีน้ำใจเพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีรถใช้ไง ถ่ายด้วยกันก็ย้ายกองก็ติดรถไปด้วยผมคิดว่ารถเขาต้องเนียบ ทุกอย่างแบบว่าเหมือนเหมือนเพื่อนสมัยผมเรียนศิลปกรรมอะ รกมากเราก็แบบเฮ้ยนี่คือมุมมองที่เรามองคนคนหนึ่งอะ จากภายนอกไม่ได้ แล้วเขาเป็นคนที่เงียบๆแต่จริงใจมากเพราะฉะนั้นการที่เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยผู้ชายนะคบกับผู้หญิง มานานขนาดเนี้ย เวลามี สมมุตินะฮะสมมติเป็นผมอะ ก้าวเข้ามาเพื่อที่จะทำอะไรด้วย เขาก็อาจจะเป็นห่วงไงกลัวว่าจะโดนโกงอะไรเงี้ยก็ก็จะถามเจนนี่ตลอดว่าเฮ้ย พี่เป็นไง ทำอะไรอยู่ทำอะไรการทำเหรียญอ๋อ บางบางงานเขาก็มาด้วยอะไรเงี้ย ที่ตรงเนี้ยมันเป็นความลับหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ความลับแค่ไม่มีใครรู้ แต่รายการเนี่ยเป็นความลับนะฮะเพราะว่ามันต้องเสนอช่องไง แล้วถ้าถ้ามันหลุดไปอ่ะมันก็ อย่างที่เรารู้มันมันก็ไม่ฮอต
พี่เอเคลียร์ความสัมพันธ์
ผมว่ามันหลุดจากคนใกล้ตัว เพราะว่า ถ้ามันเป็นความลับระหว่างสามสามคนนะ แต่ผมไม่ผมไม่ได้รู้จักอ้ำนะผมไม่ได้คุยกับอ้ำ ทุกทุกเรื่องนี้ก็จะมีเจนี่รู้เลขารู้แล้วก็น้องๆในบริษัทรู้หมด มันไม่ใช่แค่สองคน แต่น้องๆในบริษัทของผมเนี่ย ตามรอยนาคราชเนี่ยไม่รู้เพราะว่าผมสัญญาไว้ว่าจะไม่บอกเพราะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟแต่ว่าการที่เขาไว้ใจใครมากๆเขาก็จะบอกไงเพราะว่าเหมือนกับว่าให้เป็นพยานว่าเนี่ย เราจะทำสิ่งนี้ร่วมกับคนนี้นะอะไรเงี้ยไว้ใจได้ไหมก็อาจจะปรึกษากัน แล้วพอ พอมันหลุดไปมันก็เหมือนกับว่า เคยเห็นเพื่อนห่วงเพื่อนไหม ห่วงเพื่อนห่วงเพื่อน อ่าลูกน้องห่วงนายห่วงนายอะไรแบบนี้ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็เข้าใจนะว่า ผมไม่รู้ว่าข่าวมันหลุดมาในลักษณะไหน ชื่อรายการผมยังผิดเลย จริงหลุดแบบชื่อรายการถูกหน่อยก็ได้
พี่เอขอเราเคลียร์กันชัดๆเลยดีกว่า สรุปแล้วความสัมพันธ์ระหว่างพี่เอกับเจนนี่ค่ะพี่เอจีบเขาไหมตอนรู้จักกันอ่ะ
ยังไม่พยายามครับ
ยังไม่พยายามพี่เอจีบ
มันคือการทำงานใช่มันจีบไม่ได้ไงเพราะว่า เขาเพิ่งแถลงข่าวใช่ไหมอ่าแล้วก็มันควรจะผ่านเวลาปีประมาณปีหนึ่งอ่ะผมจะเริ่ม ซึ่งตอนนั้นผมอาจจะหมด หมดพลังไปแล้วก็ได้เพราะว่าเราเห็นธรรมชาติของความ ความเป็นผู้นำของเขาอะเขากินไม่เหมือนเรานะเขาไม่กินแบบเราเขาเขามีวินัยเขามี เขาเป็นแมนมากกว่าเราในในเรื่องของการวางแผนชีวิตซึ่งตรงนี้ ว่าผู้ชายที่อยู่ด้วยได้ต้องต้องแกร่งมากๆแล้วก็ต้องแบบต้องรักมากๆ
แสดงว่าเรามีใจแล้วเหรอคะตอนแรกที่คิดว่าจะเหมือนเหมือนเหมือนมีใจแล้วหรือเปล่าพี่เอ
ไม่ไม่ได้คิดจะจีบ แต่ว่าการที่เราต้องทำงานกับเขาอะเราต้องนับถือเขาป่ะ ใช่ไหมฮะผมนับถือในความอดทนของเขา ในการแสดงออกซึ่งมันตรงข้ามกับความเป็นตัวของตัวเองเขามาตลอดเลยแล้วผมก็บอกว่า ทำแบบนี้ทำไม อย่างวันนี้ก็ลงรูปแบบว่าดู fierce ทั้งที่ข้างในเหมือนผมรู้ว่าเขาอ่อนไหวเขาแคร์กับข่าวทุกข่าวแล้วเขากลัวผมจะพูดอะไรที่มันแบบว่า เขารู้สึกอ่อนไหว
พอมีข่าวแล้วได้คุยกันถึงเรื่องนี้ไหมคะกับ
ไม่คุยครับไม่คุย เอ่อตัวผมเองก็เป็นเป็น introvert เหมือนกัน ผมเป็นผู้ใหญ่อะคือผมถึงจะเป็นนักแสดงสมทบนะฮะแล้วก็ มีมีมีเรื่องของอุปนายก อุปนายกสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ที่ที่เพิ่งรับมาก็เริ่มทำงาน เราก็คือคนคนหนึ่ง เป็นพี่ชายเราก็มองเขาเป็นแค่ นักแสดงรุ่นน้อง เราไม่ได้มองเขาเป็นซูเปอร์สตาร์หรือว่า เราไม่ได้มองเขาที่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยความห่วงใยมันก็คือพี่ชายอ่ะ
พี่เอระยะเวลาที่รู้จักกันระยะเวลาที่รู้จักกันกับเจนนี่อะค่ะ นานไหมคะระยะเดือนระยะปี
อุ้ย สามเดือนเองครับ
สองเดือน
มันเป็นโปรเจกต์ของการการทำเหรียญนะฮะแต่ว่าจะจะก้าวไปเพื่อทำรายการเนี่ยผมว่าผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าเมื่อมันออกมาในรูปแบบนี้นะฮะแล้วคนที่เขาห่วงใย อาจจะทำให้ให้เกิดข่าวอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็สมมุติว่ารายการนี้หรือว่ามีเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น ในทีมนี้ คือเขาคาดทำตากล้องของรายการผมเลยนะก็ ผมก็จะขออนุญาตไม่ไม่ร่วมด้วย เพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบว่าอย่างวันหนึ่งผม ผมเจนี่อ้ำมานั่งแถลงข่าวมันก็จะกลายเป็นเราใช้สื่อเพื่อ เอ่อทำเป็นไวรัลให้คนสนใจตรงนี้ผมก็ด้วยความที่ผมเป็นสื่อมวลชนเหมือนกันนะเป็นเป็นผู้สื่อข่าว ก็ต้องรับผิดชอบด้วยการแบบ ไม่ร่วมดีกว่า
พี่เอทำไมข่าวมันออกมาในลักษณะว่าพี่เออกหัก แล้วเขาไปคบกับอ้ำอภิชาตินะคะเราพอจะ
เรื่องเรื่องอ้ำนี่ผมไม่รู้เพราะว่า
นึกได้ไหมว่ามันน่าจะมาจากต้นตอมันมาจากอะไร
เพราะว่าเวลาเวลาคนเราสนิทเคยมีเพื่อนสนิทที่แบบเล่นหัวกันไหม ผู้ชายผู้หญิงเคยเห็นไหม เขาก็อาจจะแบบสนิทกันมากจริงๆอ่ะถึงถึงถึงขนาดที่ ข้ามเดี๋ยวนี้เพศสภาพมันข้ามไปแล้วใช่ไหมฮะ แอล จี บี ที คิว มันข้ามไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์ความห่วงใยเนี่ย บางทีเรามองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรเกินเลยหรือเปล่าเพราะว่าเราเราไม่ใช่เขาไง ตัดสินไม่ได้
จริงๆแล้วพี่เอรู้สึกเคยรู้สึก
ผมรู้สึกดีกับเขาตั้งแต่ผมเล่นละครอยู่เขาเมื่อสองปีก่อนเพราะผมเป็นเอ็กเอ่อนักแสดงสมทบ และทุกวันนี้ก็รู้สึกดีแล้วก็นับถือ มันมีความนับถือที่ ทำไมผู้หญิงคนนึงมันเก่งขนาดนี้แต่ว่า โลกไม่รู้เลยวะ วันนี้ผมมาบอกว่าเขามีมีคุณค่าเขากตัญญูเขารักลูกเขาทำทุกอย่างที่ ที่พ่อแม่ทำได้ด้วยตัวของตัวเองโดยที่ไม่บอกใครมาตลอดหกปียังทำได้ไง ใช่ไหมฮะ ผมมีหน้าที่แค่นี้แหละ
ตอนนี้ยังสนิท
ยืนยันว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้รู้สึกแบบเกินเลยไปมากกว่า
ความรู้สึกเกินเลยมันต้องสองคนนะ ผู้ชายอ่ะผมบอกเลยสันดานผู้ชายมันมันพร้อมจะเกินเลยถ้าถ้าเขา ถ้าเขาถ้าเขามีการตอบรับ ใช่ไหมแต่นี่มันไม่มีเขาก็เห็นเราเป็นพี่ชายเราก็ให้เกียรติกันคำว่าให้เกียรติกันเนี่ยมันมันสำคัญมากนะครับ ในในการในเรื่องความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ก็มีการให้เกียรติกัน แล้วมันจะดี
พี่เอพูด ขออนุญาตนะคะพี่เอพูดเหมือนว่าเรามีใจแหละ เราปลื้มเขาแหละแต่พอเขาเหมือนปฏิเสธเราเราก็เลยโอเค
เขาไม่ได้ปฏิเสธ
ไม่แบบ
เขาไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่า ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา อย่างที่อย่างที่มันอย่างที่เข้าใจว่ามันต้องใช้เวลาเพราะว่าเรามีลูกเหมือนกัน แล้วมันก็ประหลาดตรงที่วันที่ไปคุยงานผมเอาลูกชายด้วย แล้วโดล่าก็จะเป็นแบบว่า มีโลกส่วนตัวสูงห่วงแม่ถ้ามีใครมาเนี่ยเขาก็จะห่วงแม่มาก เจอเลโก้ก็เล่นเป็นลิงเลยฮะคือเหมือนบ้านจะพังอ่ะแล้วตรงนั้นก็จะมีทีมงานผมนั่งอยู่ด้วย ก็ก็รู้สึกว่าในธรรมชาติของเด็กที่มันคล้ายๆกันเด็กเงียบๆมันเข้ามาได้ เราก็เลยคุยงานกันได้ได้ได้สบายหน่อยเท่านั้นเอง
ตอนนี้ยังสนิทกันไหมคะพี่เอ
พี่เอ
ตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ยังสนิทกับพี่เจนนี่อยู่ไหมคะ
ไม่เคยสนิทเลย เขาเป็นคนระวังตัวมากนะฮะแม้แต่ ไลน์เขาก็ไม่ใช้รูป แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อมีอะไรเพราะว่าผมว่าเขาเขาน่าจะเจออะไรที่แบบ พยายามจะเคลมอ่ะ ซึ่งผมบอกว่าเฮ้ยถ้าถ้าคุยกันหรือเป็นเพื่อนกันอ่ะ คุยกันนี่คือคุยเป็นเพื่อนนะฮะเพื่อเพื่อทำงานเพราะว่า ผมผมยึดเขาเป็นต้นแบบในการประสบความสำเร็จเหมือนกัน เขาแนะนำให้ผมนั่งสมาธิเพราะว่าเราไปที่ที่อันตรายเยอะๆเกี่ยวกับเรื่องพลังงานบางทีมันก็ โดน <coughs> โดนของอ่ะแต่ไม่รู้ตัว ลูกศิลาก็ออกให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของอีกอีกมิติหนึ่งซึ่งเขาเขาเก่งกว่าผม
ถ้าเกิดเจนนี่เปิดใจอย่างเงี้ยพี่เออยากจะจีบไหม
โอ้ผมเชื่อว่าไม่เปิดหรอก ผู้หญิงคนนี้ใจใจเหมือนเพชรฮะ ถ้าถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างอย่างวันนี้สื่อมาแต่ต้องเรื่องเรื่องราวนี้ก็ถือว่า เอ่อผมก็ต้องก็ต้องออกไปจาก วงจรชีวิตของเขาเพื่อเพื่อความสงบ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ลูกจะได้ไม่งง อย่างถ้าถ้าลูกเขามามาฟังวันนี้ก็จะรู้ว่าแม่รักลูกแค่ไหน เขาอาจจะจำเลโก้ได้บ้างอะไรเงี้ยในในช่วงที่เล่นกัน ครับ ผมถอยมาแล้วครับ อยู่ที่เดิม
ถ้าเกิดอนาคตมีโอกาสร่วมงานกันได้ไหมคะพี่เอ กลับไปร่วมงานกันอีกหรือมีอะไรที่ต้องแบบเจอกัน
อ๋อผม ผมไม่ติด เจอกันได้แต่ว่ามันก็น่าจะเจอยากนะ นอกจาก เออแต่แต่ผมผมมีข้อสงสัยนิดนึงถ้าถ้าถ้าการที่ ข่าวมาแบบนี้มันเป็นเรื่องของการโปรโมทบางอย่างแล้วใช้ผมเป็นเครื่องมือนะ ผมขอเชิญไปโหนกระแส ผมไม่ยอมเหมือนกันเพราะว่าการที่เอาชีวิตคนคนหนึ่งมาเพื่อโปรโมทอะไรบางอย่างที่บางคนต้องทำร่วมกันเนี่ย มันไม่โอเค เราไม่รู้เบื้องหลัง
มันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันมีอะไรเบื้องหลังหรือเปล่ามันใช้เราเป็นเครื่องมือหรือเปล่า
ทุกอย่างเป็นมีเบื้องหลังหมดแหละแต่ว่าผมเชื่อว่า สื่อที่เอาลงนะฮะเขาเขามีความรู้สึกว่าอยากจะให้มันเคลียร์ เพราะว่าข่าวแบบนี้มัน มันดูรุนแรงดูรุนแรงกับและไม่เป็นธรรมกับเขาเลย และผมก็เห็นความความเป็นตัวตนของทั้งสองคนอ่ะมันน่ารักไง ผมก็เลยต้องมาพูดไม่งั้นผมก็คง ไม่ต้องสนใจก็ได้อ่ะ
พี่เอค่ะก่อนหน้าที่พี่เอบอกว่าพี่เอถอยออกมาแล้วค่ะคือก่อนหน้านี้พี่เอเดินหน้าจีบเหรอคะหรือว่ายังไง
ครับ
แล้วแล้วแล้ว ทำไมใช้คำว่า พี่เอออธิบายคำว่าที่พี่เอถอยออกมาเนี่ยคือถอยถอยอะไร
ก็คือไม่ คือเวลาเรามีมีเรื่อง ส่วนใหญ่เราจะคุยเรื่องลูกนะฮะเฮ้ยเนี่ยเลโก้ซื้อนี้เอ่อ มีกล่องกล่องสีเนี่ย ชอบระบายสีด้วยกันวันหลังไป ไประบายสีกับโนล่าไปเล่นกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบ กิจกรรมเหล่านี้ที่มันเป็นเป็นเป็นที่สว่างนะครับ ก็ไม่น่าจะต้องมีละเพราะว่ามันทำให้คนเข้าใจผิด ใช่
พี่เอครับสำหรับเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นในมุมมองของพี่เอพี่เอมองว่า มันมันมันคือการที่เราเป็นเครื่องมือ
ไม่ไม่ ผมว่าจุดยืนของเราต่างกัน คือผมอยู่กับความจริง อยู่กับความเปลี่ยนแปลงแต่ว่าคนคนหนึ่งที่เขาเขามีความสมบูรณ์ perfect ในในเรื่องของ วิถีชีวิตมาตลอดเนี่ย แล้วภาพที่ออกมามันต้องมันต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะทำงานกับต่างประเทศได้ไง เขาไม่สามารถแสดงออกทาง ทางความคิดทางอารมณ์ได้ได้อย่างอย่างเราเรา เขาไม่สามารถกินแบบเราได้เขาไม่สามารถ คิดหรือว่าทำอะไรแบบเราได้ ซึ่งมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ผิดนะมันคือมาตรฐานของเขามันไม่เขายังเป็นเขาอยู่ ซึ่งตรงนี้ผมถ้าสมมติว่าเราเข้าไปแทรกแซงหรือว่าผมชอบเปลี่ยนคนไงนิสัยผมเสียตรงที่ว่า ถ้าถ้าสมมติว่าเขาไม่เหมือนเราเราอยากให้เขามาลองเป็นแบบเราดูซิว่าเนี่ยไปเดินตลาดไปซึ่งมันก็ไม่ใช่อ่ะ เขามีคุณค่าเพราะเขาเป็นเขา แต่ที่ที่เรานับถือเขาเพราะเขามีความไม่สมบูรณ์แบบหลายอย่างที่ที่คล้ายเรา
โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะพี่
เชิญอินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ก็นิ่งหน่อยว่า
เสียงจะหมดเลย